สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองขวดเก็บแก๊สนะครับผมจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยไป สำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม ผงกระเบื้องนะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำครับผมกาวร้อน ขวดเปล่านะครับแล้วก็ หลอดฉีดยานะครับผม สำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะเอาฝาขวดเจาะรูนะครับผมแล้วก็เอาเข็มฉีดยาใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดอย่าให้มีรูนะครับหรือว่าอากาศ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะเอาผงกระเบื้องนะครับผมเทใส่ขวดนะครับ หยดเข้าไปเลยครับหยดเข้าไป บีบไปเลยครับบีบไปเลยบีบไป กดฝาปิดฝาเลยครับปิดฝา ฝาแน่นนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม จากการทดลองพบว่าผมได้ใส่ ผงกระเบื้องน้อยเกินไปนะครับผมจึงทำให้มีแรงดันน้อยแต่ถ้าหากผมใส่เยอะนะครับมันก็จะมีแรงดันมากแล้วก็ทำให้หลอดฉีดยา พุ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ